สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากใช้แท็บเล็ตเครื่องนี้มา 1 เดือนนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือจอและลำโพง ถ้าสงสัยว่าทำไมหน้าจอถึงเด่น เครื่องนี้หน้าจอ 11.5 โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลครับ เท่านี้ยังเด่นไม่พออีกครับ ความละเอียด 2K พูดไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าปรับสูงสุดได้เท่าไหร่ครับ ความละเอียดสูงสุดตามที่เห็นในจอเลยครับ วิดีโอในชีวิตประจำวันที่เราเจอส่วนใหญ่ความละเอียดจะอยู่ที่ HD Full HD นะครับ และแท็บเล็ตเครื่องนี้สามารถปรับได้เกิน Full HD เพียงพอสำหรับการใช้ดูหนังนะครับ ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าชัดชัดมากชัดเยอะ ชัดจริงๆครับ ชัดลึกด้วยครับ จุดเด่นที่ 2 นะครับ คือลำโพง jbl ที่ติดมากับตัวเครื่องพร้อมกับระบบจูนเสียง Dolby แปะชัดเจนไว้ข้างลำโพงและคุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่านี่ไม่ใช่ลำโพงแท็บเล็ตแต่คือลำโพงบลูทูธถ้าคุณสงสัยว่าเสียงจะออกมาดีแค่ไหนนะลำโพงที่มีชื่อเสียงที่มาพร้อมกับระบบปรับแต่งที่มีชื่อเสียง ก็เหมือนเด็กมีนายอ่ะความเจ๋งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เบสมาเต็มสูบเปิดสุดดังลั่นห้องจนป้าข้างห้องต้องมาเคาะประตู เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังสักนิดพอหอมปากหอมคอ กับแกล้มมากต่อไปเป็นเรื่องอุปกรณ์เสริมครับ เริ่มต้นกันที่เมาส์ก่อนเลยครับ เมาส์สามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณคลิกซ้ายนะครับ ก็เหมือนการแตะปกติ แต่ถ้าคุณคลิกขวานะครับ ก็จะเหมือนการแตะค้างนะครับ ส่วนลูกกลิ้งตรงกลางเนี่ยครับ ใช้เลื่อนขึ้นลงได้ครับ สามารถใช้แทนการใช้นิ้วปัดได้ครับ ต่อไปเป็นคีย์บอร์ดครับ หลังจากเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ตัวอักษรที่กดและที่แสดงจะไม่ตรงกันนะครับให้คุณเข้าไปที่ตั้งค่าครับ เลือกการตั้งค่าครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์จริงของระบบครับ บลูทูธคีย์บอร์ดครับ เลือกภาษาไทยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยเกษมมณีครับ เท่านี้นะครับ ตัวอักษรที่คุณกดกับที่แสดงก็จะตรงกันแล้วนะครับ การตั้งค่านี้ทำเพียงครั้งเดียวครับ ตัวเครื่องจะจดจำครั้งที่ 2 หลังจากเชื่อมต่อก็จะไม่ต้องตั้งค่าแล้วครับ ต่อไปจะเป็นปากกานะครับ ปากกาเล่มนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง สังเกตที่ด้านขวาของจอนะครับ จะมีทางลัดขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีไอคอนต่างๆนะครับ ไอคอนนั้นแดงนะครับสำหรับการแก้ไขขีดเขียนหน้าจอครับ
ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ไม่สามารถใช้เมาส์คลิกได้นะครับ ต้องใช้ปากกาในการสัมผัสนะครับ ถึงจะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ เป็นระบบกันมือลั่นนะครับ
ใช่ครับ ส่วนอันที่2นะครับ การบันทึกภาพหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกขอบเขตได้นะ ส่วนไอคอนที่3นะครับเป็นโน้ตครับ ไอคอนที่4นะครับ เป็นการสแกน QR code นะ อันที่5นะครับ อันต่อไปครับเป็นแว่นขยายครับ ผมจะเข้าไปที่การตั้งค่าให้ดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ปากกาเล่มนี้สามารถทำได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปในการตั้งค่าให้คุณดูนะครับ ว่ามันทำอะไรได้อีกบ้าง ทางลัดตรงนี้นะครับ สามารถปิดเปิดได้ครับ ถ้าคุณปิดนะครับ ถ้าคุณกดปุ่มที่อยู่ที่ปากกา ทางลัดตรงนี้จะขึ้นมาครับ คุณกดอีกครับ ก็จะหายไปครับ แต่ถ้าคุณเปิดตรงนี้นะครับ คุณสามารถแตะได้โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มปากกานะครับ ทางลัดตรงนี้ก็จะขึ้นมา รีโมทคอนโทรลสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ใช้ในการนำเสนอสไลด์นะครับ ระหว่างการเล่นเพลงนะครับ ระหว่างการเล่นวิดีโอ เมื่อกำลังใช้แอปกล้อง ปากกาเล่มนี้ค่อนข้างมีบทบาทเลยนะครับ โดยเฉพาะปุ่มนี้ที่มีปุ่มเดียวที่ปากกาเล่มนี้นะครับ มีบทบาทค่อนข้างเยอะ เท่านี้ครับปากกาเรามีอุปกรณ์เสริมทั้ง 3 อย่างอยู่ตรงหน้านะครับ จะไม่พูดถึงโหมด PC ก็ไม่ได้นะครับ เข้าให้ดูครับเลื่อนลงมานะครับ นี่ก็จะมีทำไมไม่มีตั้งแต่แรกก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องให้เลื่อนลงมาก่อนถึงจะมีนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เลื่อนคุณก็ต้องอาศัยการจำนะครับ ว่าอะไรคืออะไรในหน้าตรงนี้นะครับ โหมด PC นะครับ ไม่สามารถวาดแก้ไขหน้าจอได้นะครับ ไอคอนที่อยู่ด้านบนสุดหายไปแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อคุณคลิกก็จะกลายเป็นปฏิทินครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อคุณคลิกก็จะเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คือการแจ้งเตือน ส่วนไอคอน 3 อย่างตรงนี้นะครับ ไม่ว่าคลิกอันไหนก็จะขึ้นแผงควบคุมชุดเดียวกันหมดเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สามารถเปิดปิดโหมด PC ได้จากตรงนี้ สามารถเพิ่มสิ่งต่างๆได้นะครับในหน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้ เมื่อคุณคลิกขวานะครับนี่การจัดเรียงไอคอนเดสก์ท็อปใหม่ ดับเบิลคลิกเป็นการล็อกจอ ซึ่งโหมดปกตินะครับการดับเบิลคลิกจะไม่มีผลนะครับแต่ในโหมด PC การดับเบิลคลิกมีผลเฉยเลย ประมาณนี้นะครับบทบาทของเมาส์เพิ่มขึ้นครับแต่บทบาทของปากกาลดลงโอเคครับ ประมาณนี้ครับโหมด PC ส่วนเรื่องเกมนะครับไม่ใช่จุดเด่นของแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับ เกมสเปคสูงสามารถเล่นได้ในระดับกราฟิกที่ต่ำนะครับ แต่ถ้าคุณขยับปรับคุณภาพกราฟิกสูงขึ้นจนทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไปอายุการใช้งานจะเสื่อมสภาพไวขึ้นครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเกม Zone Zero นะครับเขาเรียกย่อๆแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนะครับ จะมีโหมดนี้มาให้นะครับการเพิ่มประสิทธิภาพแต่ไม่พร้อมใช้งานสำหรับเกมนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นทางลัดสำหรับการจับภาพหน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลัดสำหรับการบันทึกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวนับตาเฟรมนะครับ เราไปดูกราฟิกกันก่อนนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับ ที่ตัวเกมแนะนำสำหรับแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับก็คือต่ำครับ แต่คุณสามารถเปลี่ยนเป็นสูงได้นะครับ ตัวเกมจะเตือนคุณว่า มีโหลดค่อนข้างสูงซึ่งอาจทำให้อุปกรณ์ร้อนขึ้นและทำให้เกมไม่ราบรื่น แต่ยังถือว่าเล่นได้นะครับ ซึ่งผมก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้คุณดูนะครับ
Copy that. From behind? That's cheating! Out of the way. At your command. What a pain.
ภายในกล่องนะครับจะมีอะแดปเตอร์ 45 วัตต์ครับ เป็นแบบ Type C นะครับ และมีสายชาร์จ Type C to Type C นะครับความยาวประมาณเมตรกว่าๆครับ แล้วก็มีกระเป๋าครับ เป็นกระเป๋าครับไม่ใช่เคสเป็นกระเป๋า 3 in 1 ที่สามารถใส่คีย์บอร์ดปากกา และก็เป็นที่รองเมาส์ได้ครับ ซึ่งความลื่นในการใช้งานเมาส์ก็คือโอเคเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อที่รองเมาส์เพิ่มเลยครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้กระเป๋าใบนี้ครับ ข้อหนึ่งเลยครับ ใส่ลำบาก เอาออกลำบากกว่าครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ วิธีการใส่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถทำตามภาพได้เลยครับ คุณใส่นะครับ มือคุณก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะเกิดอาการงัดนะครับ คุณสามารถปล่อยมือแล้วก็กดลงไป ซึ่งด้วยความที่มันพอดีครับ จะโดนปุ่มล็อกหน้าจอไปหลายครั้งครับ ครับเมื่อคุณก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อคุณต้องการจะออกนะครับ คุณเทแบบนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงครับ แต่ถ้าคุณดึงนะครับ ครับ ก็จะเกิดอาการงัดแบบนี้ครับ ต้องใช้แรงครับในการดึงออก ข้อ 2 นะครับ เมื่อเอาแท็บเล็ตออกมาตัวเครื่องจะอยู่ในสภาพร่อนจ้อนไม่มีการป้องกันพร้อมปะทะและเก็บทุกร่องรอยความทรงจำที่ผ่านเข้ามา ข้อ 3 นะครับ เมื่อคุณวางตัวเครื่องบนสภาพพื้นผิวที่ไม่เรียบ หรือไม่มั่นคงเช่นที่นอน บนขาโต๊ะแคมปิ้ง หรือที่ไหนก็ตามนะครับ ที่คุณอยากจะวาง คุณต้องวางตัวเครื่องบนกระเป๋าเสมอครับ แบบนี้ครับ เพื่อให้มีความมั่นคง เกือบลืมไปเลยครับแท็บเล็ตเครื่องนี้ขาตั้งจะใช้งานยากเมื่อคุณวางแท็บเล็ตในแนวตั้งครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะวางในแนวตั้งสามารถวางได้นะครับ แต่ความมั่นคงก็ตามที่เห็นครับ จากดีไซน์การออกแบบขาตั้งมาครับ เหมาะสำหรับการเล่นในแนวนอนมากกว่าแนวตั้งครับ แต่ถ้าคุณอยากจะวางแบบนี้ก็วางได้นะครับ ถ้าอยู่ในสภาวะที่นิ่งไม่มีแรงกระแทกหรือแรงมากระทำนะครับ ก็ไม่ร่วงครับ ตามที่เห็นครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ 3 เหตุผลนะครับ ที่ผมไม่ใช้กระเป๋าใบนี้ใส่แท็บเล็ตครับ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ผมจะใส่ไว้เป็นภาพนิ่ง กดหยุดเพื่ออ่านได้ครับ สรุปนะครับ จุดเด่นของแท็บเล็ตเครื่องนี้คือหน้าจอและลำโพงส่วนการใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ให้มาใช้ได้แต่ไม่ถึงกับใช้ดีนะครับ เพราะถ้าใช้ดีไปหมดตอบสนองเร็วทุกการสัมผัสก็คงเป็นเรือธงไปแล้วครับ คุณต้องการใช้งานเฉพาะทาง เช่น ตัดต่อวิดีโอ หรือต้องการความเร็วในการประมวลผล หรือใช้ทำงานเป็นหลักนะครับ เลือกเครื่องที่มีสเปคสูงกว่านี้ดีกว่าครับ แล้วค่อยต่อลำโพงบลูทูธ ไปไหนก็ใส่ลำโพงบลูทูธขนาดเล็กลงในกระเป๋าเดียวกับแท็บเล็ตไปไหนไปกันเพราะของมันต้องมีครับ มาถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับ ด้วยราคาแค่นี้ได้จอมาขนาดนี้ระบบเสียงขนาดนี้ ใช้งานทั่วไปได้ยาวๆครับ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ครับประสบการณ์1เดือนของผม หากมีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ครับ หรือใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับ